โอเคก็ไหนๆก็ไหนๆครับนักเตะ Thai Best เข้ามาครับแล้วก็มากันเพิ่มอีก3คนด้วยกันนะครับก็ถือโอกาสนี้ลองเล่นดูเลยดีกว่านะครับก็มีนักเตะที่เข้ามาใหม่นะก็คือปิยพงษ์ผิวอ่อนนะครับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองแล้วก็ทางด้านของสุชาวนุชนุ่มส่วนธีรเทพวิโนไทยเนี่ยผมก็ยังไม่เคยเล่นนะแต่ว่าสุรโชคสารชาติเนี่ยเคยเล่นไปแล้วก็เดี๋ยวมาลองดูนะว่าแต่ละคนจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอส่อง stat คร่าวๆดูดีกว่านะครับก็สำหรับปิยพงษ์ผิวอ่อนขนาด2เท้านะแล้วก็ stat อยู่ใน full ไทยเนี่ยบวกโบนัส4ด้วยนะถือว่าโหดมากนะครับกลายเป็นว่าวิ่ง141 speed ต้น142จบสกอร์141เลยนะแล้วก็ยืนตำแหน่งกับวอลเล่เนี่ยก็สีทองเหมือนกันถือว่าน่าจะเป็นตัวที่ top ที่สุดแล้วสำหรับ คลาส Thai Best นะครับรองลงมาก็น่าจะเป็นเกียรติศักดิ์เสนาเมือง speed ต้นกับจบสกอร์แล้วก็ยืนตำแหน่งวอลเล่นะสองคนนี้มีความคล้ายกันมากเลยว่ะนะครับแต่ว่ารูปร่างจะดูเล็กทั้งคู่นะไม่รู้ว่า in game เนี่ยจะใส่ความแข็งมาให้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวขอดูค่า aggression หน่อย ถ้าดุดันน้อยนะผมคิดว่า ถ้า ตัวไม่ได้ OP จริงเนี่ยโดนแตะเท่ากับเสียบอลเลยนะaggression น้อยไปหน่อยนะครับจริงๆมันควรจะ120นะถ้าเกิดแบบว่าเอาให้แบบเข้มๆหน่อยนะครับแล้วก็ทีนี้อีก2ท่านนะครับก็พี่กบกับพี่ลีซอร์นะก็พี่กบนี่ดีกว่าเดิมเยอะเลยนะไอ้เมื่อก่อนมันจะมีไทย legend อันนั้นยังไม่ค่อยตึงอันนี้ดูเล่นได้มากขึ้นแต่ว่าเสียดายว่า weak foot พี่กบแกน้อยไปหน่อยวะ มันน่าจะสัก4นะเพราะว่าสมัยนี้ตัวที่เล่นจริงจังกันเขาก็ weak foot 4กันหมดนะครับแล้วก็เอาจริงๆพี่กบดูเหมาะกับเล่นกองกลางในแผน 4-1-2-3 มากกว่าเอามาเล่นแบบนี้นะ อาจพี่กบนี่อาจจะไม่ได้แบบโชว์ของเยอะแต่เดี๋ยวลองดูผมจำได้ว่าพี่กบเนี่ย long ball เก่งมากแต่ว่า patch นี้มันดัน nerf long ball นะดิ ก็น่าสนใจเหมือนกันว่าจะสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงแล้วก็ ธีรเทพตัวนี้เป็นไงบ้าง skill ครบนะ skill ดูดีที่สุดแล้วครับสำหรับพลังแฝงของธีรเทพนะคนอื่นเนี่ย skill ยังแบบเหมือนแบบกักๆนะแต่ธีรเทพนี่จัดหนักจัดเต็มมากนะครับแล้วก็ สุภโชคนี่ stat ก็ boost ขึ้นมาเยอะนะจากตอนแรกเนี่ยที่ผมเคยเล่น ธรรมดาเนาะไม่ได้โบนัส Thai Best อันนี้ได้มาก็น่าจะดูดีขึ้นค่อนข้างเยอะ นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงส่วนแผนการเล่นก็หลักๆเล่นเป็นประมาณนี้กับปรับเป็นแบบนี้นะครับก็มี2แผนนักเตะในแผนเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้ยืนตำแหน่งนี้นะนักเตะในแผนเนี่ยจะยืนแบบนี้แต่ว่าในแผนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แก้เดี๋ยวแก้ก่อน ก็จะยืนแบบนี้แหละนะครับแต่ว่าจะต่างกันตรงที่ instruction กับรูปแบบการเล่นเท่านั้นเอง นะครับนะก็เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับสำหรับนักเตะ Thai Best ว่ามันจะมีใครโดดเด่นน่าสนใจหรือเปล่าแต่ว่าผมเสียดายจริงๆนะผมอยากให้ทางทีมงานเนี่ยเอาตัวแบบนี้ไม่ต้องเช่าเพราะว่าความเก่งของนักเตะไทยเนี่ยคือด้วยสรีระนักเตะไทยมันสู้คนอื่นเขาไม่ได้อยู่แล้วแต่ทีเนี้ยถ้าเกิดมันมีแต่แค่ตัวเช่าผมคิดว่า ถ้ามันหมดวันเช่าไปคนทุกคนก็เลิกเล่นไปหมดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นตัวแบบอยู่ยาวอะอย่างน้อยๆบางคนไม่เล่นก็เอาไว้เป็นอะไรตีบวกก็ได้อะไรเงี้ย มันก็ถือว่าโอเคหรือว่า สั่งห้ามเลยตั้งไว้ว่าห้ามเอาตัวนี้ไปตีบวกอะไรแบบเนี้ยก็น่าจะได้นะทำแบบคล้ายๆตัวเนี้ยไอคอน The Moment แบบขายไม่ได้ก็คือ freeze ไว้เลยไม่ต้องไปยุ่งกับมันอะไรเงี้ยครับให้เก็บไว้ประดับทีมเนาะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงสำหรับนักเตะไทยเบสก็เดี๋ยวไปรับชมการทำประตูดีกว่านะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากดูเกมเต็มก็มาดูได้ที่ stream สดทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับหรือว่าจะมาดู stream สดย้อนหลังก็ได้นะครับผม let's go บุยสวยปิยพงษ์
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก ลูกนี้ได้
เอ้ยกดเหลืองก็เข้าครับ
ยอดเยี่ยม
ได้ปะ ไม่ได้ไอ้เหี้ยตัวอย่างน้อยเลยเจอโลลองบองสวยสู่ชาวปั่นนุ่มโอ้โห สู่ชาวปั่นนุ่มครับผม ผมเอายืนหลังแล้วกันครับมาเปิดทัดไม่มีก็วิ่งหลุนๆไปได้ละ
เป็นลูกยิงที่
โอ้สู่ชาวขวาก็ได้เหรอ พลังไทยเบสว่ะ โอ้และจ่ายนี่นึกว่าเควินเดอะบอยเนอะ
ลูกนี้ได้ยิง
ว้า เกียรติศักดิ์จ่ายสวยมากครับลูกนี้ บาซ่ายูเว่ต้องการเลยครับกองหลังแบบนี้ กองหลัง meta มีกับเขาแล้ว เฮ้ยเกินไปเปล่า มันยิงคือ perfect shot หลายลูกเกินว่ะ แล้วไม่อยากใช้บวก5การันตีตัวจริงครับ
2 นาที
มาธีรเทพขอหน่อย
โอ้เขาผ่านไปแล้ว
โอ้โหแต่ว่าได้ซ้ำอยู่โอเค
ถึงได้
ต่อมา เลย ใช้ได้คือใช้ได้เฉยๆนะไม่ได้ว่าดีนะ
ธีรเทพ
ธีรเทพและแทงมาดีจัด ไอสัตว์เอ้ย เฮ้ย
โอกาสแล้ว
เกินโอ้ย ปิยพงษ์ผิวอ่อน โอเคตุลามอุ๊ยสวยแล้ว เจอเอนโซล่า
เลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
นะ โอ้ไม่ต้องคุยกันเลย
เขาผ่านไปแล้ว
ถ้าอย่างเงี้ย
ลูกยิงที่
ไม่ต้องคุยกันเลยอะถ้าอย่างเงี้ย คือมันเอาลงยากมากครับแข็งโป๊ก แข็งโป๊กเร็วจี๊ด
ก็สวยทั้งคู่
เหี้ยมึงก๊อตเกินไอ้สัตว์
ราบิโอ
Baby what's up
เข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็พาบอลผ่าน
Baby what's up
ยิงได้เฉียบขาด
มามาดาชิลลี่ได้แค่ยืนงงอะบอลแม่งแรงจัด
นี้ผู้รักษาประตูไม่ยอม
จังหวะเล่นนะเหมือนลูดิเกอร์เลยครับ แค่ว่าเปลี่ยนโมเดลเฉยๆ
ลูกนี้ได้บอลลูกนี้
ใจสลาย
ประตูที่ยอดเยี่ยม
ใจสลาย ธีรเทพเหมาสอง ปิยพงษ์วะ ขยับก็โดน ดูไว้ไอคิริยะมาหรือยัง ถ้าเขาขยับโกให้ทำแบบนี้ คือถ้าเป็นกองหลังบางตัวโง่ๆอ่ะมันจะแบบโหลดนิดนึงก่อนที่จะวิ่งไปเอาบอลครับบางทีอ่ะมันเสียหายครับ
ได้โอกาสแล้ว
สวย
ได้เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
physicality ไทยนี่คือพอๆกับไอ้เหี้ยไปเล่นบลูกัสเลยนะ สวย วนๆไป ติ้วติ้วติ้ว หรือว่าบางคนมีปัญหาเรื่องเกมลุก
นะผู้เล่นที่จ่ายบอลยอดเยี่ยมเกมนี้เข้าทางเขาเลย
<laughs> กูก็งงเหมือนกันไม่ต้องห่วง สวย ไปโลด วีระเทพ
ทำท่าจะเปิดบอล ได้โอกาส
ถือว่า timing ดีจัด
ไม่มีใครครองบอล
โอ้ยไม่จุดโทษด้วย
ลูกนี้ได้
แต่ว่าก็โดนอยู่ดีนะจ๊ะ
เอาละครับน่าสนใจขึ้นมาเลยครับเกมนี้ ธีรเทพ
เฮ้ย
ได้โอกาสแล้ว
วู้ธีรเทพอย่างเทพเลยครับ
กะจังหวะเข้าประทะได้ดีมาก
เวอร์ เวอร์สุชาว
โอกาสมาถึงแล้ว
สุชาวเวอร์
ที่ยอดเยี่ยม
<laughs> ไปลียอง
ทำท่าจะเปิดบอล
<laughs> ได้ปะวะ แบบนี้ถือว่าได้วะอาลี
ทำประตูที่ทรงพลัง
มาขัดจังหวะยิงให้ช็อตหนึ่ง
โอกาสมาถึงแล้ว
สวย
ทำประตูได้ เป็นวิธีที่ได้บอลกลับมา ได้โอกาส โอ้โหลูกนี้
สบาย
ที่ยอดเยี่ยม ธีรเทพ
อุ้ย
รับตำแหน่งที่ดีแล้วก็ออกมาป้องกันได้สำเร็จเขาดอกยิงได้เฉียบขาดทำประตูได้
โหดเกินสุชาว ถ้ามีโอกาสได้ส่องนี่เปอร์เซ็นต์สูงมากเลยนะ
พาบอลบุกขึ้นหน้า ได้โอกาสแล้ว
เรียบร้อย
แรกจบอย่างสวยงาม ธีรเทพ โอ้เขาผ่านไปแล้ว
<laughs> เกมรับเขายุ่ยจัด ทำอะไรก็เลอะเทอะกูเนี่ย ไม่ได้มีความจริงจังเลย
โอ้โหยิงลูกนี้
พี่มุ้ย ปั่นคมไปเป้า
ตีเสมอ กลาง กั้นได้ดี ธีรศิลป์ ลูกนี้ได้ยิง
ว้า
อยู่
ปั่นคมกิ๊บ เดี๋ยวไป
โอกาสได้บอลในกรอบ ได้โอกาสเป็นกลายเป็น2 ประตู
ได้ง่ายเกิน
ธีรเทพ ยิงได้เฉียบขาด
เฮ้ยพี่มุ้ย เกินไปเปล่า ยิงคมมากเลยครับพี่มุ้ยแต่ว่า movement คือจะไม่ได้อย่างปิยพงษ์นะ
โอ้โหยิงลูก
ระบาย เล่นด้วยแอดมาเลยน้องอะตอม
ลูกนี้ได้ยิง ได้โอกาสแล้ว ตัวที่ยอดเยี่ยม
เก็บตกสวยงาม สกอร์นี้บาซ่าเอสปันยอลเอาอย่างนี้เลยมันๆหน่อย
มีโอกาสเปิดบอล ได้ครอสแล้ว ธีรเทพ
ปีลาเทพ สวย สวย
ยอดเยี่ยมมากก็ไม่มีความหวัง
เรียบร้อย เกียรติศักดิ์
เลี้ยงผ่านผู้
เสนาเมือง
1 ครับ 3W ดูเสร็จละช่วยแวะไปดูเม้นปักหมุดให้หน่อยครับ
เม้นปักหมุด
55
ธีรศิลป์
เดี๋ยวดูให้นะครับแต่ยังงงอยู่เม้นปักหมุดคืออะไรวะ ผมมากนะธีรศิลป์ เจอหลาดมาไงเนี่ย
เป็นการเล่นที่ดีมากโอ้โห
สวยเกียรติศักดิ์เอาไปก่อน
เป็นประตูขึ้นนำ เกมก็พอให้เพื่อนได้
มันยากนะ ยากมากเลยครับ เหมือนมึงเล่นหนังอะ
โอกาส
<laughs> อะไรวะน้า
เกมในวันนี้ โย เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมากลูกนี้นั่นเป็นประตู
ผมกิบ
ตรงมือของตาข่าย
ธีรศิลป์ ต้องใช้โกเล่นบอลด้วยเท้าดีๆแบบพี่ที่พี่ฮาร์กชอบ <laughs> ลองบอลแม่นๆไปสุชาวนุสนุ่ม
ปีเทพ
เอ้ย
ได้โอกาส
หลายเกิน
ที่
และแฮตทริกแล้วพี่มุ้ย โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับนักเตะไทยเนาะก็สำหรับนักเตะไทยผมขอไม่สรุปรายละเอียดเยอะนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่มาแล้วก็ผ่านไปครับเพราะว่าเราไม่มีทางได้บวก8แบบอยู่ยาวๆได้เอางี้แล้วกันนะก็จะสรุปสั้นๆทีละคนแล้วกันพี่มุ้ยเอาง่ายๆ feel คล้ายๆเลวานแต่ว่าผมจะบอกว่านักเตะ Thai Best ทุกคนนะถ้าเกิดได้เข้าบูธ Thai Best เนี่ยมันจะ มีความแข็งดื้อมากขึ้นทุกคนเลยในทีมอันเนี้ยทุกคนเลยก็สำหรับพี่มุ้ย feel คล้ายๆเลวานเลยครับนะแต่ว่าจะตัวเล็กกว่าแค่นั้นเอง feel movement เวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็พี่ซิโก้นะครับพี่ซิโก้นี่ก็ผมว่าเก่งนะจบสกอร์ยิงไกลอะไรพวกนี้ดีแล้วก็มีความเร็วเล่นเชื่อมกับเพื่อนก็ดีตัวนี้ก็ถือว่าโอเคเอามาเล่นได้เลยธีรเทพวิโนไทยก็ผมว่าเป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งน่าเล่นนะครับเล่นปีกได้เล่นกลางรุกได้นะถือว่าครบเครื่องเปิดบอลก็ดียิงไกลก็ดีเป็นตัวที่เก่งเลยนะครับแล้วก็อ่ะขอแถมนิดนึงแล้วกันสุภโชคสารชาติคือต้องบอกว่าพอมาอยู่บูธ Thai Best อ่ะคือพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะครับความเร็วความแม่นการจ่ายการเอาตัวรอดอะไรเงี้ยดูดีขึ้นเยอะมากนะครับถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ที่เล่นกับแค่มิเกลสันเนาะ ดูดีขึ้นโคตรเยอะนะครับพอมาอยู่ full Thai Best แล้วก็สุชาวนุชทุ่มเก่งเกินคาดใช้คำนี้ได้เลย long ball ดีมีความเร็ว เกมรับพอได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกแกไม่ได้เหมาะขนาดนั้นแกเหมาะเป็นแค่ CM หรือไม่ก็เป็นเล่น CAM แล้วก็เท้าขวาไม่ได้แย่อย่างที่คิด2คนเลยเท้าขวา weak foot ไม่ได้แย่อย่างที่คิดนะครับไม่ได้แย่อย่างที่ paper มันโชว์แล้วก็ ที่เด็ดสุชาวเนี่ยออกบอลดี feel คล้ายๆพอลสโค นะครับหรือว่าจะเป็นลูก้าโมดิตก็ได้ feel คล้ายๆประมาณนั้นแหละ นะถ้าเอาไปเล่นในเกมถือว่าดีนะแล้วก็ตัวนี้ก็ buff มาเยอะมากแล้วก็อีกคนนึงปิยพงษ์ผิวอ่อน คือเก่งมากแต่ว่าข้อเสียเลยคือยิงไกลไม่ค่อยตึง feel คล้ายๆบูตาเกนโยอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นคือแบบเร็วหาช่องดีดื้อๆอะไรพวกนี้นะ ถือว่าประทับใจมากๆนะครับแล้วก็ธีรศิลป์นี้ผมเพิ่งเปิดได้ ก็เลยเอามาลองเล่นนะก็แบบโห ถือว่าเป็นตัวที่จบได้ทุกระยะ นะครับก็เป็นตัวที่เก่งหมดเลยใน Thai Best แต่ว่าน่าจะต้องได้ boost เนาะในช่วงนี้เนี่ยในกิจกรรมเนี่ยก็จะมีอยู่ถ้าเกิดใครไม่ทราบนะครับว่าเอามาได้ยังไงก็มาที่ตรงนี้เลยครับ Thai Best Mission นะเก็บแต้มทุกวันซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเก็บแต้มได้ตั้งแต่แรกเลยวันแรกก็ได้เลยใช้แค่50แต้มครับ จะได้ จะได้อันนี้มาเลยนะครับเพื่อนๆก็เอามาแลกเรื่อยๆเนาะถ้าอยากได้ก็อาจจะมีตัวซ้ำบ้างเพราะว่าอันเนี้ยไม่ได้การันตีนะว่าจะได้ทุกคนแต่ว่ามี10ใบอ่ะผมว่าก็น่าจะออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะใช้แค่50แต้มเองนะครับแลกนักเตะมาเล่น14วันอย่างของ ID นี้เนี่ยก็โดนสุชาวนุชนุ่มไป70วันอ่วมๆเลยครับอยู่68วันนะแต่ว่าก็เล่นได้นะเล่นได้เลยครับแต่ว่ามันจะต้อง boost นะคือถ้าเกิดขาดคนใดคนหนึ่งไปเนี่ยผมมองว่าอาจจะทำให้ Thai Best ไม่แข็งแกร่งแต่ว่าขั้นต่ำเนี่ยเขาต้องการ5คน นะครับถ้าเกิดจะเล่น Thai Best นะอยากให้แข็งแกร่งก็ต้องใช้อย่างน้อยๆสัก5คน นะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ boost เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้เวอร์วังขนาดนี้นะ ก็ฝากไว้เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Thai Best ก็ถือว่าเอามาเล่นแก้ขัดได้แล้วก็ถือว่าสนุกมากๆด้วยไม่รู้สึกว่าเล่นใครแล้วแบบโอ้โหทำไมทำตำนานไทยมาแบบนี้วะไม่มีเลยนะครับนะก็ฝากเป็นประมาณนี้ก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากติดตามด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Bye bye.